สวัสดีครับ คลิปนี้พาท่านผู้ชมมาดู การลองเครื่อง หก ยู แซด สามแปดศูนย์
เครื่องเสียยางมาสิ
ลูกค้าผ่านมาแล้วก็มาดู ถ้าเกิดโอเคก็จะยกกลับบ้านครับ เราก็มาจังหวะพอดีเลย ก็เลยจะต้องลอง
เอ้านี่จะติดเราเลยเนี่ย
มันหน่อย
ไม่ก็ติดให้เลย
ครับ
อยากฟังก่อนลองฟังก่อนก็ติดให้เลย
อ่ะ มาฟังกันเลย
ลองดู
ปัก
นี่กล่องเราอ่ะ
เนี่ยปัญหาคือกล่องเนี่ยสลับมา
ใช่ครับเขายืมไปแล้วเขาก็กล่องเราไป
ใช้ ไม่หรอกกล่องติดดีๆบางทีก็เก็บเอาไว้เอง
อืม เขาขอยืมเราไปเพราะว่าผมมีชุดติดทุกรุ่น
จริงเวลายืมไปแหละ
อืม
ร้านเดียวนี่แหละ
ร้านเดียวกันหมด
ต้นมันเอง จริงๆเนี่ย
แต่ดันเอากล่องของเราไป
น้ำมันยังไม่ขึ้นเฉยๆหรอก
ไม่ขยัน
ใช่
คนหนึ่งต้องแยก คนหนึ่งต้องอันนี้ มันมีอากาศ
ดันดันปัก
หก ยู แซด เป็นเครื่องที่ไม่เหมือนฮีโน่ถ้าไม่เต็มหัวฉีดยังไงก็ไม่ติด
ครับ
ใช่
อ่ะ
ไม่ติด
เซตค่ากล่องใหม่ คือตอนเนี้ยปลั๊กที่เอาไว้ใช้ลองทางร้านเนี่ย โดนแฮกเกอร์ครับ
แฮกเกอร์พวกเดียวกัน
อ่า แฮกเกอร์พวกเดียวกันยืมไปแล้วก็น่าจะสลับกล่องมา ก็เลยไม่มั่นใจว่า มันใช้ได้หรือเปล่า ของผมยังกระตุ้นเลย นี่ มันจอดนานไง
อันนี้
อ้าว ติดอยู่
ใช่อันนี้แปลว่ากล่องต้องเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแม็กขยับปลั๊กใหม่ เมื่อกี้มันดังแป๊ดมันดับใช่ไหม ใช่ครับตอนที่ดับแล้วใช่ เออลองดูจับไว้แน่น
น้ำมันนะส่วนมากจะเป็นน้ำมัน
เวลาติดของเร็วไฟ
นี่คือความมืออาชีพนะครับ จะไม่กระโตกโหกวากกระโชกโคกข้างนะครับ เพราะว่าเครื่องเขามันเร็วเนี่ย มันจะมาโทษตัวเครื่องเลยไม่ได้ มันต้องโทษอุปกรณ์ด้วย อุปกรณ์หนึ่งถ้าไม่มีกล่อง ถ้าไม่มีขาคันเร่ง มันไม่ติดนะครับ มันไม่ใช่ปั๊มสายนะครับ มันต้องครบทุกองค์ประกอบจริงๆ มันถึงจะติดนะครับผม อ่า แต่ถ้ามันไม่ติดก็ต้องกระตุ้นครับ เพราะว่าเครื่องมันจอดนาน มันหลับนาน ผมว่าระบบไฟแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
หาสายไฟชุดใหม่เลย
อ่า ผมว่าเป็นเพราะระบบไฟไม่เกี่ยวกับเครื่องหรอก เครื่องมันติดอยู่
แม็กหัวไปก่อน
ระบบไฟน่าจะสลับมากล่องน่าจะมีปัญหาสายไฟไม่ตรง
เอาหัวพุ่มมาก่อนลอง ไปเอาที่ใหม่
ครับแว้นไปเอาสายชุดสายไฟแป๊บ เครื่องอะเสียงดีอยู่เครื่องโอเค
เดี๋ยวแป๊บชุดสายไฟน่าจะผ่านในที่แก
พี่เอาไปใส่รถอะไรพี่
ไอ้สามหกเนี่ย
อ๋อ โอ้ซ่อมกับซื้อใหม่พอๆกันนะพี่เนาะซื้อใหม่ยังพอขายอะไรอันเก่าได้ขายปั๊มขายชุดวาล์วชุดกระเดื่องได้ โอ้ถ้าซ่อมเต็มๆนี่เท่าไหร่สามหก
ใส่ตาย
แสนปลายเท่ากันเลยกับเครื่องตัวเนี้ย แสนปลาย ลูกเหล็ก
เฉพาะค่าอะไรก็ แค่ว่าทั้งหมดเลยทั้งแค่แท้
ครับ
โดนไปแสนเจ็ดแล้ว
โอ้เฉพาะค่าอะไรไม่รวมค่าช่าง
ใช่
แสนเจ็ด ประเก็นแท้ ทุกอย่าง
แพ้ทุกชิ้น
แท้ทุกชิ้น แสนปลาย เดี๋ยวรอครับรอ เอาแว้น แว้นไปหาไอ้นี่มาอยู่ สายไฟ อ่าถ้าเกิดเราซื้อเครื่องญี่ปุ่นไป ไปวางใส่รถไทยเนี่ยสามหกเหมือนกันโดยเออตอนนี้สามแปดบล็อกเดียวกันเนี่ย ได้ได้ดัดแปลงอะไรไหมพี่ ขาคันเร่งพวกกล่องไม่ได้ดัดแปลงป่ะ
ไม่ได้หมดเลยชื่อไฟเดิมได้
อ๋อไฟเดิมได้เลย
มีตรงท่อดีท่อเสียท่อเสียของรถบ้านเราลงล่าง
อ่าอ๋อ จากตัวเนี้ยหันมันจะลงตรงนี้แต่เทอร์โบงเทอร์โบเหมือนกันไหม
ใช่
ไม่มีหรอเพราะว่าไม่มีหรอ
แล้วเปลี่ยนตรงไหนตรงนี้เหรอ
ใช่
แล้วให้มันลงล่างเหมือนเดิม แล้วก็ไอดี
เปลี่ยนเปลี่ยนแค่นี้ด้วย
อ๋อตัวนี้ อ๋อสี่น็อตสี่ตัวแล้วก็อะไรอีก
ท่อดีข้างนู้นรถบ้านเรามันจะไม่มีลิ้น
อ่าบ้านเราจะไม่มีลิ้นผีเสื้อ อ่า เราก็ต้องถอดยังไง
นี่ไงน็อตแค่นี้เอง
ย่นเข้าไป
ไม่เอาของบ้านเราใส่ไป บ้าน
ตัวต่อมันจะเป็นตัวต่อใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาแกเป็นคนให้ไปเหรอ
แค่นั้นเอง แต่รถบ้านเรามันมันมีท่ออันนี้ไหม
มีครับ
สีทองสีอะไรที่เขาว่ากันนะนะอ่าท่อทองท่อเงินท่ออะไรของเขานะ
ใช่ แต่มันอยู่เหมือนกันเลย
อืม นี่ครับเอากล่องมาแล้ว
ไปผมไม่ถอดออก
นี่ดิชุดติดผม
ถอดอะไรอ๋อถอดออกหมดเลยให้ล้นๆเหลือแต่เครื่อง เพราะว่าไอ้จริงๆไม่จำเป็นอะไรเนาะพี่เนาะ
ใช่ ใช้ไปนานๆแล้วท่อดีตัน
โอ้โห อ่าตอนนี้ก็กำลังลอง
ก็ไปว่าไง
สลับกล่อง
พี่ลงพี่เล็กก็ติดกันอยู่นะ
สลับกล่องครับ
ไม่เอ้ก่อนหน้านี้ก็พี่เชียนก็ติดอยู่นะพี่เล็กก็ติดพี่เชียนก็ติดกันอยู่ไม่ใช่เหรอ ฮะ
ไม่ต้องแปลงเลย วางได้เลย
แท่นของแท่นเครื่องตรงกันหมดเลย
ครับ
เนี่ยที่ผมที่เขาว่าหลายคนอ่ะถ้ารถมันไม่แรงเขาไปเปลี่ยนเป็นจานกดใช่ไหม
ใช่ ใช้จานกด
จานกดนี่มันต้องถ้าเราแปลงนี่เท่าไหร่พี่จานกดซื้อเท่าไหร่
เจาะรูก็ได้
เจาะรูยังไงอ่ะ
รูไอ้จานกดมันไม่ตรงกันไงรู
ไฟวินกับจานกดไม่ตรงกัน แล้วก็ซื้อเฉพาะจานกด ไฟวินเดิม
ใช่
เจาะรูตาบเกลียว เท่าไหร่ไอตัวจานกดมัน
หกเจ็ด
หกเจ็ดพันไม่ต้องซื้อไฟวินถ้าไฟวินด้วยก็แพงกว่านั้น
หมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาทนะ เราเจาะรูตัวนี้น็อตไอตัวเนี้ยเนี่ย
ใช่ครับ
เจาะให้มันตรงกันกับบ้านเราโอ้ยกับเอนั่นน่ะ ของบ้านเรามันเป็นจานกดมาไหมหรือว่าเป็นแบบนี้
เป็นจานกดเนี่ย
อ่าแต่ไอตัวนี้เป็น หวีกล้วยมา มันไม่แรงเขาบอกมันไม่แรงมันรับรีแมปบ้านเราไม่ได้มันลื่น
คือนี้เนี่ยเป็นจานกดก็ลื่น ถ้าแบบเยอะ
เขาต้องใส่อะไรนะทองแดงสามก้อนสี่ก้อนอะไรของเขาใช่ไหม
ๆปั่นแน่เลย
เวลาออกตัวสั่น เหมือนผีเข้า
รถที่ก็ใช้ขาทองแดงส่วนมากข้อและขาแดง
โอ้โหข้อเหวี่ยงไปแพ้ข้อเหวี่ยงทั้งนั้น อ่ะ ข้อข้อไอเสียออกตรงนี้เลย อืม ถ้าตัวนี้ไม่ผ่านก็เอาตัวใหม่ครับ ลองดูเรื่อยๆ แต่นี้เราให้ดูแบบ ติดเครื่องให้ดูกันเลย
เคยหลัก
นานๆจะได้มีคลิปให้ดูอย่างนี้ครับแบบขั้นตอนทุกขั้นตอนเลยนะ ไม่มีตัดต่อครับ แต่ถ้ามันไม่ติดอ่ะส่วนมากมันจะเป็นเพราะไอ้นี่แหละนี่ สายไฟอย่างเดียวเลย สายไฟอย่างเดียวล้วนๆเลย ไอ้ตัวเครื่องอ่ะมันติดอยู่แล้วครับถ้ามันเป็นปั๊มสายมันก็ติดจึ้งอย่างดีๆนี่เลย
พี่มาซื้อตรงไหน
แล้วพี่เราไปหา
อะไรฮะ
พี่มาซื้อเครื่อง
มาซื้อรถ
เชียงก็ติด
อยู่นู้นทางฝั่งนู้นอ่ะทีนี้น้องมันซื้อเครื่อง จากร้านนี้ไปมันบุบก็เลยเอาท้องอ่างมาเปลี่ยนไอ้ท้องแข็งมาเปลี่ยน
ไม่เนี่ยเนี่ยแบบนี้แบบช่าง
กลิ่นนี้ที่คุ้นเคย ถ้าเครื่องมันติดยากมันจะมีกลิ่นโซล่าแบบค้างหัวลูกสูบนานๆอย่างเงี้ย ฝาโหนกกับฝาเรียบอ่ะอันไหนมันดีพี่ ถ้าเราเป็นช่างอันไหนมันดีฝาโหนกฝาเรียบ
เหมือนกันนะ
เหมือนกันใช่ไหม นิยมอะไรเขานิยมอะไร
นิยมอะไร
อ่า
ผมก็เห็นใช้พอๆกันเลย
พอๆกันใช่ไหม เขาบอกฝาโหนกมันจะเป็นอะไรสี่ร้อยแรงใช่ไหม
มันก็ไม่เต็มต้องดูว่าสี่ร้อยแรงมาที่รอบเท่าไหร่
อืมมันต้องดูว่ายังไงก็ remap ใช่ไหม
ใช่
อันนี้เรา remap เกินสี่ร้อยก็ได้
ใช่ ไอ้เครื่องที่ว่า สามร้อยกว่าแรงสี่ร้อยกว่าแรงเนี่ยถ้าเกิดสามร้อยที่รอบพันสองสี่ร้อยถ้าเกิดมันไปได้สี่ร้อยตรงรอบพันแปดอ่ะ
อ่า
ค่าเท่ากัน
ใช่ใช่สี่ร้อยเหมือนกันแต่รอบคนละรอบ ยิ่งรอบต่ำยิ่งประหยัดใช่ไหม
ใช่
แรงบิดสูงในรอบต่ำ
ส่งจากเกียร์กีก้าโคตรหนัก
ตัวไหน
เนี่ย เครื่องเดิมเลยผมเอาเกียร์กีก้าใส่อ่ะ
เกียร์จิก้าใช่ไหมเกียร์ speed อะนะ
ใช่
manual เจ็ด speed นี่ไม่ใช่ไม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 ่ใช่เกียร์
เนี่ย
fuller นี่
ใช่
อื
วันนั้นเห็นลูกแรกที่เปลี่ยนไปอะรอบมันหนักไปหน่อยออกแทบยกล้อ
ม โอ้โห รถหนักใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ไอ้วันโว่สี่ร้อยเนี่ย ผมเจอคันนี้รถหนักแซงกลางเทิบเลย
โอ้โห
มันจริงนะ
ใส่เกียร์จีก้า
ใช่
สูตรมันก็คือเครื่อง หก ยู แซด ใส่เกียร์จีก้า
ใช่
อย่าไปใส่เกียร์อ่าเขาเรียกว่าถ้าจะมันเนี่ยอย่าไปใส่เกียร์เดิม
ไอเดิมมันรอบมันสั้น
อ่ารอบมันสั้นจีก้ามันยืดได้ แล้วก็เจเจเจ็ดเนี่ยปลายยาวๆแต่ถ้าตอนเอาไปทำเทรลเลอร์ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะ
ใช่
ต้นได้ปลายได้
ผมใช้มาแปดปี
เกียร์นี่นะ
ไม่เคยเป็นไร
เกียร์กีก้านี่นะ
ใช่ แล้วหนักไปหนักกลับออกตลอดเลย
รถพ่วงใช่ไหมพี่เนี่ยโอ้โหเกียร์เกียร์กีก้ามันไม่แพงนะ
ใช่ สี่หมื่นกว่าบาท
อ่าบางร้านผมเห็นเขาลงขายแค่สามหมื่น
ต้องดูรอบ
อ๋อรอบเท่าไหร่พอดีพี่
ต้องดูส่งท้ายพี่แก
สมมติว่าเฟืองรถพ่วงที่เขาวิ่งกันเนี่ย
วันนั้นผมใส่หกร้อยแปด
หกรอบแปด เกียร์เฟืองท้ายเท่าไหร่
ใช่ จำไม่ได้ละคันนี้เท่าไหร่ หนึ่งท้ายไม่จำ
เจ็ดสามเก้าไหม
น่าจะใช่
เจ็ดสามเก้าเฟืองหกรอบแปดเฟืองเกียร์หกรอบแปด หกรอบแปดเกียร์จิก้าใส่เครื่อง หก ยู แซด remap เต็มระบบไหม
remap มันก็ไม่ได้ถึงว่าหนัก
ใส่กล่องคันเร่งเร็วไหม
ไม่ใช่
ไม่ใส่ remap เพียวๆเลยเออ
โอเคก็ไวแย่แล้ว
ทำให้มันรอบมาไวเฉยๆ
พอแค่ remap นี้ขึ้นไปแม่สอดอย่างแย่เลย
อืมใช่ใช่ใช่มันมีเออเนี่ย
กลายเป็นรถรถมันกระเด้าหมด
มันมีปัญหาตอนเราถอยเข้าเทไหมเกียร์จีก้า
ไม่ ปกติถ้าว่าเจ็ดเกียร์ธรรมดาเวลาถอยเนี่ย มันจะไอ้นี่ อืดอืดไม่ค่อยมีแรงแต่ดีเกียร์จีก้าไม่มีเลย
ใช่ ได้ธรรมดาเลย เนี่ยอย่างรถพ่วงเขาจะมีเกียร์อะไรนะหนึ่งพิเศษ
อืม
อืม
อันนี้แม่สอดขึ้นเกียร์สองเกียร์สามเลย
กีก้านี่นะโอ้โห นี่มันเป็นสูตรใหม่นะครับอันนี้พี่อยู่ที่ไหนเนี่ย
แม่กองพี่
แม่กองแม่กอง นะครับ อันนี้สูตรเลย เครื่อง หก ยู แซด ใส่เกียร์แปดรอบสองเฟืองท้ายเจ็ดสามเก้าครับ ตอนนี้รอกล่องครับรอกล่อง
แต่ไอ้เนี่ยมันมีปัญหาเรื่องความร้อนอย่างเดียวอยากให้ความร้อนมันขึ้น
ไอไอหก ยู แซด นี้ใช่ไหม
ไอ้จริงๆไอ้คันที่ผมเปลี่ยนเนี่ยโชเฟอร์มันทำน้ำแห้งแต่ไม่ถึงกับน็อกนะ
ครับ
ใช้ใช้ไปปุ๊บเฟืองท้ายเครื่องแตกหมดเลย พอแตกเสร็จ ผมก็ไปเปลี่ยนกลางทางวิ่งได้ จากอ่างทอง ไปขึ้นแม่สอดได้แค่ สองรวบ
ครับ
ไอ้เฟืองที่ว่าไอ้ตัวที่เราไม่ได้เปลี่ยนแตกหมดเลย
ครับแตกอืม
ถ้าเปลี่ยนต้องเปลี่ยนหมด
ถ้าเปลี่ยนต้องเปลี่ยนหมดอย่าอย่าเปลี่ยนทีละตัวเดี๋ยวมันก็แตก
มันเป็นผมไปเปลี่ยนกลางทาง
อ๋อ
มันเลยรู้หมดไม่ได้
แล้ว อ่าอ่าอ่าเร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 าไม่ได้อยู่ร้านอยู่
ตอนนั้นแก้ไขบอยเขาวิ่งกลับไปอู่แต่ทีนี้ของแม่อยู่บนรถไงผมไม่ถ่าย
ไอเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องฝาปั๊มลมจริงไหมที่เขาว่าน้ำมันดันขึ้นหม้อน้ำ
จริง
อ่าแล้วทำให้ความร้อนขึ้นบางคนไม่ดูน้ำออกหมด
ใช่ไอ้คันที่พังเนี่ยก็มาจากฝาปั๊มลม
ฝาปั๊มลม มันรั่วมันก็เลย ลมมันเข้าไปในระบบน้ำมันก็เลยไปดันออกหม้อพัก
มันดันท่อยางหลุด
อ่าทีนี้น้ำมันก็เลยหมด
หมดตัว
หมดพอหมดปุ๊บมันก็เลยเครื่องมันก็เลยน็อก สำหรับคนที่ขับรถไม่ดูเกจความร้อนอ่ะ
อ่ะแต่ถ้าว่าดูก็จริงนะพี่ ตอนนี้ว่าน้ำความร้อนมันขึ้นทีแรกอะแต่พอน้ำมันพ้นเกณฑ์ความร้อนไปมันก็ลง
อ่า มันไม่ขึ้นอ่าเพราะเพราะมันไม่มีอะไรไปสัมผัสกับกับเซ็นเซอร์
ใช่
มันน้ำมันความร้อนมันก็ไม่ขึ้น
มาเห็นตอนมันลงแล้วก็คิดว่ามันไม่เป็นไรยังไม่ยัน ไปไหนได้ไปแล้ว
น้ำน้ำมันลงไปแล้ว ตอนนี้กำลังตามเอากล่องอยู่ครับกล่องเครื่อง
แต่จริงๆพอความร้อนมันขึ้นเยอะๆมันก็
เดี๋ยว
drop
เครื่องอ่ะมัน drop ลงเองใช่ไหม
ใช่มัน drop นอนแล้ว
ไม่มีกำลัง
แต่เหมือนกับว่า เกจิก้ารอบมันดี
มันก็ไปต่ออีกโอ้โห เกียร์จิก้ารอบมันดีมันก็ไปต่ออีกนี่ก็เป็นข้อเสียอีกอย่างหนึ่ง
ถ้าเกิดรถที่ด่วนนะเกจิก้าเนี่ยดีเลย
ถ้ารถชอบวิ่งเร็วๆด่วนๆเกียร์จิก้านี่ดีเลย
โอ้ดีมาก
ถูกด้วยสามหมื่นสี่หมื่น ถ้าเป็นเกียร์อ่าอะไรนะ แซด เอฟ ใช่ไหมเกียร์เดิม
นะ ไอ้ตัวนี้เป็นไรอ่ะ
<laughs>
วันนี้ขายดีอารมณ์ดีเอาตัวแพงแล้ว
เออให้ตัวแพงในราคาตัวนี้
ให้ตัวแพงราคาแล้วตัวนี้เหรอ
เออเสียต่อใจดีวันนี้อ่าเอาเครื่องตัวแพงให้ราคาตัวนี้อ่าจัดไปเอามาลองสิ ถ้าต้องตัดวิดีโอแล้วทั้งนั้น สวัสดีครับวันนี้พามาดูเครื่องเครื่อง เจ โอ เจ็ด อี เครื่องรถดับเพลิงญี่ปุ่น ลูกค้ามาจากลำพูนเจ้า เจ้าไหมถ้าลำพูนอ่ะ อ่าลำพูน ลำพูนภาคเหนือเฮ้ยลำพูน ลำปางใช่ไหม เชียงใหม่ โอ้ภาคเหนือเลยตัวนี้ ลำพูนนะครับ เนาะ เดี๋ยวเราจะมาลองเครื่องลองไหมนี่ลองเครื่องไหมนี่ ลองสตาร์ทไหม
ลองถ้าลองก็ได้
ต้องลองเลย ขนาดนี้แล้วต้องลอง
มามามาดูแล้วก็ต้องลอง
อ่าลองแล้วก็เอารถอะไรมาใส่ถ้าซื้อได้เลยเอารถอะไรมาใส่
เอาตู้มาใส่
ได้ ขนาดหัวก็ยังเอาใส่กับรถกระบะกลับได้เลย
ตามได้เลยครับตามได้เลย
เดี๋ยวเรามาดูลองเครื่องตัวนี้ครับ เอฟ ซี มาจากลำพูนครับ วันนี้เสียต่อขายเครื่องไปแล้วสิบกว่าตัว จากนี้ไปหาค่ำก็ยี่สิบตัวแล้วมั้งวันนี้
จากโปรจากเก้าหมื่นเก้าหมื่นห้า โปรเหลือแปดหมื่นเหลือแปดหมื่นห้า
ลด เออลดให้เองเลยหนึ่งหมื่น
เออลดเองหนึ่งหมื่น โปรโปร ช่องโปร
มาแล้วครับเครื่องตัวใหม่ครับ เครื่องตัวนี้จะเป็นเครื่องตัวแพงนะครับที่เสียต่อ ใจดีเปลี่ยนให้ลูกค้าเลย คำว่าเครื่องเครื่องตัวแพงกับเครื่องตัวถูกเนี่ยมันจะมี มันจะเป็นเครื่องตัวเดียวกันแหละแต่ว่าถ้าเป็นเครื่องตัวแพงก็คือเราซื้อทีละตัวเสียต่อพูดให้ฟังว่าเราไปซื้อเข้าเนี่ยทีละตัว
กำด้วยกันทำไมเราก็พลาด
นี่เราไปยืมไฟมาจากโฟกลิฟต์ครับ
เออนี่แหละพลาดได้แหละ
แบตอันต้า จากโฟกลิฟต์ แรงแน่นอนไม่ต้องห่วง
จับไว้เลยนะ
ควันเต็มหน้าเลยทีนี้ เอาให้ติด
เอา เอาเอา เอากล่องนู้นดีกว่านะเอาปลั๊กออกกันปลั๊กออกกัน
เออ ระบบน้ำมัน โอ้ น้ำมัน ไอ้แล้วไอ้สายไหลกลับอ่ะไม่ไม่คืนไว้บ่ที่พับเอาไว้อ่ะ
พอ
น้ำมันน้ำมันมีอากาศ
เล็กๆมีอากาศ
อ่า
ตอนนี้เหรอมีสูบ
มันต้องแยกด้วยแล้วก็สตาร์ทด้วย
แต่ถ้าไล่ดีๆเต็มๆอ่ะ
เสียงปั๊มลมนะครับปั๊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 บ
เงียบกริบเลย
เงียบจิ๊บเลย
พ่ออะไรเงียบ
เครื่องตัวนี้ โอ้โห โคตรนิ่ง โอ้โห
เงียบจัด
เงียบจัด
ไม่
เอาเบิ้ลโชว์ไปหนึ่งดอก
โอเคครับ
โอ้โห
โอเคเนาะ
มันเป็นเพราะระบบน้ำมัน เป็นโชคดีของลูกค้าที่ได้เครื่องตัวแพง
ก็ติดแล้ว ลองไหม หรือพอลองไม่เป็นไร
ฮะเสียต่อ เพราะลูกค้าโชคดีได้เครื่องตัวแพง
เออที่ไหนได้น้ำมันไม่
เออเป็นดวงดีดวงดี
ถือว่าเป็น service service
อ่า
โบนัส
โบนัส
โปรโมชั่น
อ่าเป็นโปรโมชั่นพิเศษ
พี่ต่อแสนเท่าไหร่ได้นี่
ตัวนี้เหรอพี่จริงๆตัวนี้ราคาแพงตัวนี้อยู่ประมาณแสนเจ็ดแสนเจ็ดแต่ว่าวันนี้ลดให้ลูกค้าไปก็คิดเท่ากับตัวนี้ก็ถูกลง
ใช่
ตัวนี้
ไม่ผมว่าเป็นระบบน้ำมันน่าจะไม่
อันนี้
ยัง มึงยัง ยังมึงอย่าสาสาธยายความโง่มึงให้เพิ่นฟังกันสิ ว่ามึงบอกเครื่องหกยูเซน
คนอยู่ไปยังมีความจำเป็นที่คนต้องเอาไปเงี้ยปะนี่
เดี๋ยวเรามาลอง เดี๋ยวเรามาลองเครื่องลูกค้าลำพูนครับ เครื่องอ่า เจ โอ เจ็ด อี เลือดดับเพลิง ไป